โอ้โห แบบจุกมากครับ น่าจะจุกมากเลย
ต่อห้าสองรองอยู่แดงนะสองต่อแดงนะสองต่อห้าสองรองเอ้าหมัดกับเข่าเอ้าอยู่แดงนะห้าสองแดงนะสามต่อแดงนะสามต่อน้ำเงิน โดนเยอะละอยู่แดงนะสามต่อ อยู่แดงนะสามต่อแดงนะสามต่อ แดงนะสามต่อแดงนะสามต่อสี่รองหมดสามขึ้นสี่ ยกสุดท้ายนะครับเอออยู่แดงที่สี่นะครับ อยู่แดงนะห้าต่อแดงนะห้าเอ้าแลกศอกกัน อยู่แดงนะห้าจ่อแดงนะห้าต่อ ต่อแดงนะห้าต่อหกรอง อยู่แดงนะห้าต่อน้ำเงินต่อยท้องละ อยู่แดงนะห้าต่อแดงนะห้าต่อ อ่าแดงโดนต่อยท้องมีตัวแข็งนิดหน่อย อ่าล้มลงอ่าเสียหลักทั้งคู่ อยู่แดงนะห้าต่อหกรอง อยู่แดงนะห้าต่อแดงนะห้าต่อ อยู่แดงนะห้าต่อแดงนะห้าต่อโดนต่อยท้องมีสะดุ้งไอ้แดง อยู่แดงนะห้าต่อแดงโดนบิดเสียหลักนิดนึงอยู่แดงนะห้าต่อแดงนะห้าต่อ อยู่แดงนะห้าต่อหกรองอ้าวอ้าวเข่ากับหมัดอ้าวอยู่แดงนะห้าต่ออยู่แดงนะห้าต่อ อยู่แดงนะสี่ต่อห้ารองเสียงเชียร์น้ำเงินมาน้ำเงินแล้วมวยเสียเปรียบน้ำเงินแล้วเสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงินโอ้น้ำน้ำโอ้แดงชนะน็อกแดงชนะน็อกแดงชนะน็อกโอ้ยโดนหมัดดอกเดียวจบเลย โอ้ยมวยจะมาจะมา โอ้โห โดนหมัดร่วงเลย มวยจะมาจะมาแล้วโอ้โห สมาชิก ช่วงจังหวะแบบนี้ได้แค่เสมอ
ดูกันอีกครั้งนะครับ ช็อตเด็ดๆเลยครับเนี่ยครับทางด้านของทรัพย์มณีออกมาต้องบอกว่าทำดีแล้วนะครับคุณชายแต่ว่าเนี่ยครับพลาดทีเดียวเท่านั้นแหละครับ
โอ้โหดูท่าลงท่าจบครับดูแล้วขวาบวกนะครับ โดนแบบจังหนับนี่บวกลูกนี้ครับโอ้โหเต็มเต็มกรามครับ หล่นตั้งแต่หมัดแล้วครับคุณประสิทธิ์ครับ
อืมนั่นแหละครับหลับกลางอากาศเลยนะครับ โอ้โหดูอีกทีครับ ดูนะครับ ปั้งเข้าไปเต็มขมับเลยครับเต็มหมัดเลยครับเต็มสันหมัดเต็มใบเลยครับ แล้วก็เนี่ยครับคว่ำหน้าฟุบไปเลยครับทางด้าน
จริงๆครับไอ้น้ำเงิน
ผลการแข่งขัน นักมวยฝ่ายแดง เพื่อไทย พอพนมพร
ได้แค่เสมอจริงๆเว้ย